โอเคสวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนสายๆนะคะสายๆของวันศุกร์เนาะ อ่าหุ้นรอบหุ้นวันนี้นะคะ รอบเช้าน่าจะไม่ทันนะ แต่ว่าแอดให้ในกลุ่มแล้ววิ่งรูด เก้ากับศูนย์นะคะเก้ากับสามนะคะ ทุกคน เมื่อเช้าแอดทำให้ไม่ทันนะอ่ะน่าจะทันรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายหุ้นมัดรวมวันนี้นะคะ ตัวเด่น เก้าศูนย์สาม เจ็ดหกหนึ่งนะคะ วิ่งรูดเก้ากับสามนี่แอดให้ฟันเก้า ฟันเก้ารอบเช้าแล้วก็ฟันสามรอบบ่ายนะ จับวินในตารางก็จะมี เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดเจ็ดหก สามหกหกสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามสี่สี่สาม แล้วก็ สองสามสามสองนะคะ เบิ้ลก็จะมี ศูนย์ศูนย์หกหกนะคะ อ่ะส่วนตัวเจาะก็มี เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า สามหกหกสาม แล้วก็ สามเจ็ดเจ็ดสาม นะคะ หรือใครจะจับวินในตารางก็ได้นะคะ ลองจับวินดูเนาะ อ่า แอดก็เน้นวิ่งรูด เก้ากับสามนะคะ ลองวิ่งรูดทั้งสองตัวก็ได้นะคะ ทุกคน ก็อาจจะไม่เสียดายเนาะมาตัวหนึ่ง อาจจะมาอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนเด้อ ไปแล้วจ้า